ทุกคนสบายดีอยู่หรือเปล่าคะ สบายดีนะคะสบายดีลองปรบมือสิคะปรบมือ ปรบมือเป็นจังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้าอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือการละลายพฤติกรรมนะคะอ้าวขึ้นมาข้างบนไหนๆก็มาแล้ว ทีนี้มันก็จะมีเพลงประกอบนะคะ มีเพลงประกอบ ละลายพฤติกรรมคือการละลายความร้อนเนาะ <laughs> อ่ะทีนี้ขอขอไมค์นิดนึงนะคะขณะที่รอเพื่อนอยู่
ข้างหลังข้างล่างครับ
อ่าทุกคนร้องเพลงนี้ได้ไหมคะหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ได้ใช่ไหมคะอ่าได้เนาะมีท่าประกอบด้วยไหมคะ มีไหมคะ อ้าวถ้ามีถ้าได้ร้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเป็นทุกข์ได้ไร อยากมาวิ่งอะไรกันเราตบมือพลัน
ทีนี้พอตบมือแล้วก็มาหัวเราะกันใช่ไหมคะหัวเราะห้าจังหวะเหมือนกันหัวเราะไงคะฮ่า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 โอเคนะ อ้าวร้องเพลงสบายดีไหมคะ สบาย อ้าวสบายดีอ้าวหัวเราะ
เรากำลังสบายหัวเราะพลัน
ความพร้อมความพร้อมหนึ่งสองสาม
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพลัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า ต่อ
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเป็นทุกข์ได้ในทุกสิ่งอย่าประวิงอะไรกันเราตบ
หัวเราะกัน เอาอนุกูลหัวเราะ นะคะกพศ ยักไหล นะคะ โรงเรียน วัดสว่างให้สายเอว นะคะพอบอกจังหวะนี้แล้ว ถ้าบอกว่า จงหัวเราะพลัน ยักไหลพลันแล้วก็สายเอวพลันให้ทำพร้อมกันเลยโอเคไหมคะโอเคนะคะหนึ่งสองสาม
หากว่าเรากำลัง
หากว่าเรา
กำลังสบายตบมือพลัน
อ้าวเก่งมากหนึ่งสองสาม
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพลัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หากว่าเรากำลังสบายตบมือพลัน
หนึ่งสอง
หากว่าเรากำลังมีสุขเปิดเป็นทุกข์ได้ในทุกสิ่งอย่าประวิงอะไรกันเรา
จงหัวเราะกัน เก่งมาก เขาไปได้ อ้าวขอกปสบ้าง ที่บอกว่าตัวแทนของกปสออกมาเลย ไม่เกี่ยงกันนะคะไม่เกี่ยงกัน ไม่เกี่ยงกัน ไม่เกี่ยงกัน อ้าว มาช่วยกัน สวัสดีค่ะในฐานะที่เราจะ to be number one เนาะเพื่อนเรากำลังมา เราจะละลายพฤติกรรมเพื่อนยังไงคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ก็เป็นตัวแทนของโรงเรียน kalasin วิทยาสารนะคะ สำหรับการละลายพฤติกรรมสำหรับวันนี้ก็คงเป็น เดี๋ยวเรานะคะจะมีพี่ต้นแบบนะคะ จะสอนเพลงตุ๊ดนะคะ ให้พี่เขาเต้นก่อนนะ เออมีใครร้องได้หรือเปล่าคะ พี่คะมาร้องให้หน่อยได้ไหมคะ พี่คนไหนคะพี่มสามกวสคะเดี๋ยว ค่ะขอพี่โรงเรียน kalasin วิทยาศาสตร์นะคะ ที่เคยเข้าค่าย The Leader Democrat Camp นะคะ ช่วยมาร้องเพลงให้หน่อยค่ะ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เออมีใครที่ร้องได้หรือเปล่าคะ?